Happy birthday แม่บ้างสิอ่ะหอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มก่อน
11 ศุกร์ที่ 11 มิถุนา
วันนี้ อวยพรให้แม่ก่อน
64 อาทิตย์เร็ว
อวยพรให้แม่สาวก่อน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ไหนหอมแก้มแม่ก่อน โอ้โห แต่ละคนรักแม่มากหอมแก้มแม่ก่อนแล้ว หอมแก้มก่อน
หอมแก้มแม่เร็ว
ดูดิแต่ละคนรักมากเลยให้5 บาท ให้5 บาท โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปร้านคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่งก็แหละ
คาเฟ่อเมซอน
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เอา โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปที่ร้านกันแล้ว ออกเดินทาง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว อันนี้นะคะ เราก็ทำอาชีพแม่บัวพันดี <laughs> ให้กับตากวิน อย่าเปิดลูกอย่าเปิดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านอากาลินแล้วอากาลินเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะครับผม พานำทางนี้ลูกต้องมาทางนี้ทางนั้นเดินเข้าไม่ได้ครับ
ทางนี้ไปทางนี้ครับ วิน
โอ้เก่ง
ศุกร์ 11 มิถุนา 64
เหมือนสุข13เลยจะพูดเสียง พันธมิตรไม่ยอมพลาด นี่ไงนี่ไงอ๋อต้องให้แม่เป็นคนอุ้ม
เจ้าหญิงค่อยลง
เดินลำดับอู้ สวยไหมมีน้ำให้ด้วย สวยมาก พ่อเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า ให้มีปลานี้ด้วยไหมลูก ให้เลย หนึ่งสอง เอ๊ะทำไมกล้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ โอ้โห ทางนู้นก็สวย
แม่ดู
ไหนกะทิสวยไหมคะที่นี่ชอบไหม เดินนำไปหาน้อง สวย ระวังตก ลูกกลัวมด กวินคะกวิน
เขาให้เข้าไป ไม่เอาอะไร
มา
เฮ้ยเกือบโดน
ครับน้องกวิน
วินระวัง
น้องกวินขอกขอก วินครับทำไมดูหน้าไหนทำไม ทำไมครับผมยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน เสียงอะไรเอ่ย โอเคค่ะเอาพี่หน่อยเทน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำให้หน่อย
เอาไว้ใส่ หนูชอบให้คนมานั่ง น้องแบบนี้
นี่อันนี้อ่านแล้วพ่อนึกว่าจะเพื่อน
หนูชอบให้พ่อมานั่งตรงนี้เหมือนแม่ของน้อง
ขับใจเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันแม่
นี้เราก็ ทำไปเรื่อยทำไปเปื่อย จ๊ะเอ๋ โอ้ยทำไมไปกดอย่างนั้นล่ะ
คนไงวะ ก็บินตักกินเลยแล้วอ่ะ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
Happy birthday to me Happy birthday ตัวเองนะคะ ขอให้ปีนี้ก็ ใจเย็นมากขึ้น <laughs> โอเค มีความสุขมากๆนะตัวเธอ ดีลองเพลงให้แม่ก่อน
กราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
อ่ะ เอามาใกล้ๆกันนะคะเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ โอเคนะ
เห็นฮะ
อ่ะ เราพร้อมกันก่อนแล้วโอ้โหใจแม่มากเลย Happy birthday ไม่เห็นร้องเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ร้องเองอวยพรเองอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ทีร้อยแม่
ขอให้โชคดีตลอดไป
สุขภาพแข็งแรง ยกดัมเบลได้100 กิโล
Birthday to you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาหารก็มาครบแล้วนะคะ คุณหนุ่ยทานอะไรคะ
เนื้อย่าง
สั่งเองลืมเอง นี่ข้าวผัดกะปินะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
หมูไม่ใช่เนื้อ
อยากกินน่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อทำให้
กินได้หมดกินได้หมด
กินเยอะๆนะ บาดมือนะ
มา
ทำได้เขาก็จับได้มีดอ่ะกวินจะจับมีดเหรอ จับได้
วางตรงไหนอ่ะ
ระวังระวังอุ้ย มันจะตกแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวแม่เปิดให้ อ๋อไม่ชอบใช่ไหมหรือชอบโคโค่ เดี๋ยวแม่กลับให้ขอโทษ
หนูจะดู ดอก
โอเคโอเค
แม่ไม่ทำอะไรเลย
ห้ามกดโค โคเมลอนนะ
กิกกี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง no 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 no
วิน
โกโก
โอโกโก้โกโก้
ไม่เอา
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ดูด้วยขาตกหรือเปล่า
การเช็ดเสื้อนะคะเด็กๆ อร่อยไหมลูก อิ่มไหมพ่อ
อร่อยครับ
ไปเลย
ขึ้นได้ไหมลูก ที่ดูทาง
วันนี้เราทานข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเดินไหวไหมโอ้ยระวังระวังครับโอ้โหเก่งจัง นี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กัน ชมวิวชมวิว หนึ่งสองพ่อ
ห้องส่วนตัวส่วนตัวด้วย
แม่นึกว่านกจริง
สุขสันต์วันเกิด
พอก่อนเมื่อกี้ให้ร้องเพลงไม่ร้องเลย
คุณแม่คุณเมียที่รัก
โอ้ยยุงกัด
ก็ต้องมียุงอยู่แล้ว
ไม่ออกแล้วพี่ไม่ออก โอ้ยยุงกัดอ่ะ ละ โอเคตอนนี้เราก็จะกลับแล้วอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นแล้วสวย ไปเดินตามพ่อไปเลยเดินตามพ่อ ไป อุ้ยกิ้งกือ นี่มีตัวก็เริ่มเลย ก็เดินไปสิลูก อ่ะพ่อเดินนำหน้า
นี่ระวัง
เดินไปถ่ายมาจากข้างหน้าสิไกลจัง
ก็บินตัดกินเองแล้วนะ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
Happy birthday to me Happy birthday ตัวเองนะคะขอให้ปีนี้ก็ ใจเย็นมากขึ้น <laughs> โอเคมีความสุขมากๆนะตัวเธอ นี่ก็เป็นบรรยากาศโอ้โหทางนู้นก็สวย
แม่ดู
ไหนกะทิสวยไหมคะที่นี่ชอบไหม อ่ะเดินนำไปหาน้อง สวย ระวังตก ลูกกลัวมดกวินคะกวิน
เขาให้เข้าไป ไม่จะเอาอะไร
มา
เฮ้ยเกือบโดน
ครับน้องกวิน
วินระวัง
<laughs> น้องกวินขอกขอก <laughs> นี่ครับ ทำไมดูหน้าไหน ทำไมครับผมยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน เสียงอะไรเอ่ย โอเคค่ะเอาพี่หน่อยเทน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำให้หน่อย
อันนี้เอาไว้ใส่อะไร หนูชอบให้คนมานั่ง น้องแบบนี้
นี่อันนี้อ่านไม่ใช่ไม่กระเพื่อน
หนูชอบให้พ่อมานั่งตรงนี้เหมือนแม่กับน้องอ่ะ
ขับใจเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันแม่
นี้เราก็ ทำไปเรื่อยทำไปเปื่อย จ๊ะเอ๋ โอ้ยทำไมไปกดอย่างนั้นล่ะ
เอาคนไงวะ นะครับกวินตักกินเองแล้วครับ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
Happy birthday to me Happy birthday ตัวเองนะคะขอให้ปีนี้ก็ ใจเย็นมากขึ้น <laughs> โอเคมีความสุขมากๆนะตัวเธอ นี่ลองเพลงให้แม่ก่อน
ครับเรียนเชิญท่านประธานครับ
อ่ะ เอามาใกล้ๆกันค่ะเห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ เห็นนะอ่ะเราพร้อมกันก่อนแล้วโอ้สนใจแม่มากเลย Happy birthday ไม่เห็นร้องเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ร้องเองอวยพรเองอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ทีร้อยแม่เลย เด้อ
ขอให้โชคดีตลอดไป
สุขภาพแข็งแรง ยกดัมเบลได้100 กิโล
Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาหารก็มาครบแล้วนะคะ คุณหนุ่ยทานอะไรคะ
เนื้อย่าง
สั่งเองลืมเอง นี่ข้าวผัดกะปินะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
หมูไม่ใช่เนื้อ
อยากกินน่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อทำให้
กินได้หมดกินได้หมด
กินเยอะๆนะ บาดมือนะ
ทำได้เขาก็จับได้มีดอ่ะกวินจะจับมีดเหรอ จับได้
วางตรงไหน
ระวังระวังอุ้ย กินจะตกแล้วเนี่ย นะครับกวินตักกินเองแล้วครับ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
Happy birthday to me Happy birthday ตัวเองนะคะ ขอให้ปีนี้ก็ ใจเย็นมากขึ้น <laughs> โอเค มีความสุขมาก ๆ นะตัวเธอ